เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของสุขภาพกันนิดนึง เพราะว่าสุขภาพเรามันก็เสื่อมถอยทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่กับการดูแลสุขภาพหลายคนบอกว่าเอาพึ่งสมุนไพรอะไรเงี้ยดีกว่าสมุนไพรเอ่ยธัญพืชเอ่ยวันนี้นำเสนอกันแน่
สำคัญสุดคืออะไรข้อ
ๆอะ
คุ้มค่า
ถูกต้อง
เราต้องคุ้มค่าเท่านั้นนะพ่อจ๋าแม่จ๋า
อย่างงาดำอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับครอบคลุมแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยโดยเฉพาะบรรดาพ่อพ่อแม่ทั้งหลาย
ค่ะ
เริ่มปวดข้อปวดเข่าก็แก๊บแก๊บเนี่ยเพราะว่างาดำเนี่ยช่วยบรรเทาอาการข้อเสื่อมบรรเทาอาการอักเสบบวมแดงได้เป็นอย่างดีนะครับและเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกแล้วก็ข้อด้วยลดการเสียดสีของข้อต่อกระดูกต่างๆที่ทำให้เกิดอาการเจ็บและบวมฮะ
โอ้โห ค่ะ ใช่แล้วถือว่าเป็นอะไรที่พ่อจ๋าแม่จ๋าเลือกใช้ใช่ไหมคะเพราะว่ามีสารอาหารเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการต้านอนุมูลอิสระมีทั้งเรื่องของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะคะมีไขมันมีเบต้าแคโรทีนค่ะมีวิตามิน A วิตามิน E นะคะมีแคลเซียมมีธาตุเหล็กคือเหมือนกินจบครบในจานเดียวได้เลย
ใช่ครับผม
แต่จะให้ทานงาดำแบบสดๆก็ยากเกินไปวันนี้ค่ะทีมวิจัยไวตาเนเจอร์ค่ะเจ้าเดิมเลยค่ะที่เขาเห็นอยู่แล้วว่าประโยชน์ของสารสกัดมันดีมากน้อยแค่ไหนถูกไหมคะวันนี้เขาเลยสกัดมาให้ทานง่ายขึ้นค่ะด้วยการสกัดเย็นออกมาค่ะในรูปแบบที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีคุณค่ายิ่งขึ้นยืนยันได้ถึงความสะอาดแล้วก็ไม่มีสารตกค้างอย่างแน่นอนค่ะ
น้องแชร์พูดถึงการสกัดเย็นเขามีข้อดีนะครับคุณผู้ชมพ่อพ่อแม่แม่ครับการสกัดเย็นออกมาให้ได้น้ำมันครับแล้วก็อยู่ในซอฟต์เจลพืชมันจะเข้มข้นกว่าแบบสดหรือว่าแบบบดผงนะฮะแล้วทานในปริมาณน้อยๆพอแต่ว่าเห็นผลได้เร็วกว่าทานง่ายกลืนง่ายไม่ติดคอครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะแล้วก็ประโยชน์ของการสกัดเย็นเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเลยนะ
ครับ
คือจะทานแบบงาดำสดก็ได้แต่ต้องทานถึง3กิโลถึงจะเห็นผล
เป็นกระบุงเป็นตะกร้าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่นี่คือ3กิโลนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าแต่ถ้ามันจะมีสารพิษตกค้างอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นการทานสดงั้นเอาอย่างนี้เราแบบนี้ละกันแบบบด
อ๋อนี่บดผง
งาดำบดค่ะมันก็จะลดปริมาณได้เหลือ2กิโลเพราะบดมาแล้วถูกไหมคะเทียบกันอ่ะน้อยลงก็จริงแต่เอ๊ะสารพิษจะตกค้างไหมล่ะ เราก็คัดไม่ได้อีกถูกไหมคะเขาก็เลยมีการคิดเทคโนโลยีออกมาอ่ะอัดเม็ดเลยละกัน อัดเม็ดก็ยังต้องทานเยอะอยู่ดีนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่างทานให้ได้ประโยชน์จริงๆต้อง20เม็ด
โอ้
วันหนึ่งทานหมดไหมคะ
เป็นกำอ่ะอิ่มแทนข้าวแล้วเนี่ย
จริง อิ่มแทนข้าวอ่ะไม่เป็นไรเขาก็สกัดเป็นน้ำมันได้เหมือนกันเทคโนโลยีต่อมาคือการสกัดเป็นน้ำมันแต่ก็ต้องทานถึง5เม็ด
อ๋อ
ไหวไหมคะเอาถามใจตัวเองก่อน
โอ้โหเม็ดเดียวนี่ก็กลืนยากแล้วนะนี่ 5 เม็ดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ กลืนยากใช่ไหมคะนี่ไงคะไวตาเนเจอร์เขาเลยสกัดเย็นเหลือแค่เม็ดเดียวได้ปริมาณครบหมดเลยแล้วก็ไม่มีสารพิษตกค้างด้วย
เป็นซอฟต์เจลพืชเลยนะคุณผู้ชมนะตัวเนี้ยไวตาเนเจอร์เนี่ยเขายังมีตัวอื่นเอามาผสมด้วยไม่ว่าจะเป็นงาขี้ม้อนครับมีไขมันโอเมก้า
ค่ะ
3-6 ร่างกายเนี่ยสร้างเองไม่ได้นะครับแล้วก็ช่วยซ่อมแซมกระดูกเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกไม่ให้แตกหักง่ายลดอาการปวดแล้วก็อาการอักเสบต่างๆนอกจากนี้ยังมีน้ำมันสาหร่ายครับบรรเทาอาการบวมแดงฟื้นฟูการทำงานของกระดูก รวมไปถึงข้อด้วยครับ
ไวตาเนเจอร์พลัสสูตรนี้เขารวมกันทั้ง 3 สกัดน้ำมันคุณภาพค่ะ เหมาะสมกับการดูแลข้อเข่าข้อต่อกระดูกของพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยแหละค่ะ เพิ่มความหนาแน่นแล้วก็น้ำหล่อเลี้ยงในข้อเข่ามันจะได้ไม่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไงคะและนี่แหละค่ะเป็นการลดการอักเสบ แล้วก็บรรเทาอาการเจ็บปวดข้อด้วยนะ อาการเข่าลั่นที่เคยมีก็จะเบาบางลง
ใช่ครับผมกระปุกนี้นะครับคุณผู้ชมครับกระปุกนี้เลยกระปุกเดียวจบครบไม่ต้องทานเยอะเพียงเม็ดเดียวเอาอยู่ฮะเพราะว่าเข้มข้นคนทานเจก็ทานได้เพราะว่าทำจากพืชเนาะซอฟเจลพืช
ค่ะ
แพ้อาหารทะเลทานได้เหมือนกันเบาหวานความดันทานได้หมดเลยครับ
วันนี้มีผู้ใช้จริงค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือมีปัญหาเข่าลั่นอยู่เหมือนกัน แล้วก็ใช้ชีวิตลำบากนะคะต้อนรับแม่จิบมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะ
สวัสดีครับแม่จิตครับ
สวัสดีค่ะ โอ
เชิญเลยครับผม
้ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามเรื่องอาชีพและอายุปัจจุบันก่อนค่ะ
ค่ะ แม่ก็อายุ 65 ค่ะ
ค่ะ
เป็นตอนนี้ก็เป็นแม่บ้านเกษียณค่ะ
อ๋อ
เดิมคือเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้ Good afternoon teacher
อ๋อ <laughs> แม่ถ้าแม่ตอบมาเป็นชุดเราก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
ทีนี้ก็คือแม่สอนหนังสือเมื่อก่อนก็ต้องยืนทั้งวันเวลาสอนเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือต้องทั้งเดินทั้งยืน แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีห้องมีทั้งหลายห้องแล้วก็ต้องเปลี่ยนห้องไป
อืม
แล้วก็หลายตึก
ค่ะ อืม
แม่ก็ต้องเดินขึ้นขึ้นลงลงไปห้องนั้นห้องนี้อะค่ะ
อ๋อ
ค่ะโกรธตรงโรงเรียนไม่มีลิฟต์อะเนาะแม่เนาะ
ใช่
เออ
<laughs> ต้องเดินแล้วใช้แบบเข่าตลอด
จริงจริง
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งมีปัญหายังไงคะแม่
ข้อเข่าเนี่ยมันแบบมันสีกันนะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
สีกันแล้วมันก็แบบ ลุกขึ้นลุกนั่งอะไรนี่มันลำบากแล้วก็ปวด
เออคนไม่เป็นไม่เข้าใจนะคือมันทรมานจริงๆนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตยังไงใช้ชีวิตยังไงฮะตอนนั้นเจ็บอ่ะ
เว้ย จริง
ปรึกษาลูกว่าเอ๊ะทำไงเนี่ยแม่ เริ่มปวดขาแล้วนะไปเที่ยวไหนกับเพื่อนก็ลำบากต้องให้เขาคอยพยุงอะไรอย่าง
อืม เออ
อ๋
เงี้ยค่ะ
ไปกับลูกกับหลานก็กลัวอีก
อ
ใช่
เป็นภาระเขาอีก
ค่ะ
อืมขึ้นบันไดมีการเหนี่ยวราวขึ้นไป
ต้อง <laughs> ต้องโหนต้องโหนเลย
โหนโหนใช้คำว่าโห
อืม
<laughs> เพราะว่าเราตัวใหญ่ด้วยนะคะแล้วมันเหมือนตัวหนักอ่ะขาเขอมันรับน้ำหนักเยอะอะค่ะ
น เออ ค่ะ
อืม
อืม
เคยร้าวจนถึงแบบตอนการนอนไหมคะ
ค่ะมันก็จะร้าวมาถึงเอวเลยนะคะอ่าค่ะเราลงไปที่เข่าเลยอ่ะ
เอวเลยใช่ไหม เออนี่ไงคือ
อืม
อืม
เป็นปัญหาหลายคนพ่อพ่อแม่แม่ที่บ้านก็บ่นมาแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม่
ใช
ใช่ค่ะ
คะ คือก่อนหน้านี้ไปปรึกษาคุณหมอด้วย
ค่ะคุณหมอก็ให้ยามาทานกับแต่ก็บอกว่า ควรจะเสริมพวกคอลลาเจนหรือแคลเซียมอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่า เบสิกไปบรรเทาไปบ้างบางส่วน
ค่ะแค่นั้น ค่ะใช่ถ้าจะให้หายจริงๆก็ต้องผ่าตัด
อ๋อนั่นไง
อืม
โอ้เราก็กลัวแล้วนะผ่าตัดน่ะอืม
ค่ะ อืมแล้วก็มารู้ว่าใช้งาดำได้ยังไงคุณหมอแนะนำหรือว่ายังไงคะ
ก็ลองไป search หาข้อมูล
ค่ะ
หาลูกก็ช่วยหาอะไรเงี้ยก็จะเจอพวกงาดำเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งที่พวกที่ปวดเข่าปวดขาเนี่ยมันช่วยได้
อืม นักโภชนาการก็บอกหลายคน
ค่ะใช่
ว่าช่วยได้แต่ว่าทานสดๆแบบนี้แม่ไหวไหมคะ <laughs> แม่หัวเราะเลยไม่ไหว
โอ้โห
ก็เยอะเหมือนกันค่ะ
นะ
ค่ะแล้วมารู้จักไวตางาดำได้ยังไงคะ
ก็เนี่ยค่ะไป search อินเทอร์เน็ตเจอ
อืม
แล้วก็เลย ลองเข้าไป ซื้อมาทานดู
อ่า
ทานได้ประมาณสัก2 ขวดกว่าแล้วนะคะ
2 ขวด
ค่ะ
ค่ะ
กว่า
ค่ะ
แล้วเป็นไง
ก็รู้สึกอาการ ที่มันเคยปวดอะไรมันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
พวกกระดูกที่มันรู้สึกเดินขัดขัดอะไรนี่เอ๊ะมันดูคล่องขึ้นนะค่ะ
อืมก็เลยเชื่อว่าเป็นเพราะไวตางาดำ
ใช่
เพราะแม่ไม่ได้ทานตัวอื่นเลยอืม
ค่ะ แล้วก็พวกเพื่อนๆที่เคยปวดขาอะไรเงี้ยเหมือนกันเราก็
ค่ะ
แนะนำบอก
แนะนำไป
ใช่
อืม
แก๊งเที่ยวด้วยกันนะเนาะ
ค่ะ
<laughs> จะได้ไม่ต้องพยุงกันละผมวันนี้ก็แบบระบำลำฟ้อนกันได้เต็มที่
ใช่ เพราะอาการปวดเข่าเนี่ยมันน่าจะเป็นได้ทุกคนนะคะอยู่ที่อายุแล้วก็การใช้งาน
อืม ค่ะ
ค่ะ
คืออย่างหนึ่งที่แม่เจอพอดีเนาะไป search แม่คือโซเชียลไงแต่บางคนเขาบอกว่าทานยากมากเลยเวลาจะทานแบบสดๆหรือแม้กระทั่งบดผงแล้ว
บท
อืม
หรือแม้กระทั่งการทานเป็นเม็ดปริมาณมันเยอะเกินไปแต่ตัวนี้เป็น softgel แล้วสกัดเย็นเม็ดเดียวจบเลย
เป็นน้ำมัน
ใช่เป็นเม็ดเล็กๆแล้วก็ทานเม็ดเดียว
แม่ชอบตรงนี้ เออ
ทานหลังอาหารเช้านะคะ
อ๋อหลังอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
เช้า
แล้วก็สามารถทานกับยาอื่นได้ด้วย
อ๋
อืม
ชอบตรงนี้ค่ะ
อ
ชอบตรงนี้คุณหมอโอเคนะคะนี่ไงคะอยากให้พ่อจ๋าแม่จ๋าเลือกดูเป็นทางเลือกหนึ่งนะงาดำสกัดเย็นแบบนี้ค่ะอยากฝากอะไรคนวัยเดียวกันตรงนี้หน้าจอไหมคะ
ชอบตรงนี้
ค่ะก็ อยากฝากเพื่อนที่รุ่นเดียวกันนะคะ
ครับ
หรือพวกที่มีอาการปวดเข่าปวดขาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ควรจะมาทานไวต้างาดำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ผลดีค่ะ
อ่า
ทุกคนพอทานแล้วก็บอก เสียงเดียวกันเลยว่าได้ผลดีมากแล้วก็เป็น
ค่ะ
สามารถตอบโจทย์อันนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ไม่ต้องทานอะไรเยอะแยะแล้วนะคะทานคู่ยาหมอได้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณแม่จิบมากเลยนะค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ะ
ค่ะ